เก่งจังเลยค่ะล้างมือด้วยค่ะล้างมือด้วยล้างมือด้วยล้างมือก่อน
อ่า อืม
เก่งจังเลย เก่งมาก
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วจ้าวา
สวัสดีค่ะคุณอา
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดถึงจังเลยขอกอดหน่อยได้ไหมเนี่ย อืม <laughs> เอาดูสิ นี่เอาสีจากที่ไหนมาเล่นกันคะเนี่ยคุณอา เป็นแมว
พ่อเขาซื้อมาให้เมื่อวันก่อนนี้นะจ้าวา
อย่าเล่นเลยลูกสกปรก เลอะหมดเลยดูสิ คนไม่เคยเป็นพ่อนี่ไม่รู้เลยว่าควรซื้ออะไรให้ลูกเล่น
แต่เด็กเล่นสีมันเป็นเรื่องปกตินะวายูน
ไม่ต้องเข้าข้างเขาเลยนิโคลายถ้าสีเข้าตาลูกขึ้นมาตาบอดจะทำยังไงแล้วใครจะรับผิดชอบ
ยายวา
เล่นอะไร มานี่มาลีล่า ไปไปกับแม่ดีกว่า เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย เล่นอะไรไม่เข้าท่า ดูสิเนี่ยเลอะไปหมดแล้ว ไม่เคยเลี้ยงยังจะแบบนี้
วารู้ตัวไหม ว่าเดี๋ยวนี้ วาอารมณ์รุนแรงกว่าแต่ก่อนมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องคุณรามิล
คุณอาก็รู้นะคะว่าวาเกลียดเขา
ไม่จริงหรอกอาว่า วารักเขามากกว่า
ไม่จริงค่ะ
จริง เพราะวาเสียใจแค้นใจกับสิ่งที่เขาทำกับวาในอดีตไม่รู้ลืม อาก็อยากให้วาถามตัวเองดีๆว่าที่จะแต่งงานกับนิโคไลแต่งเพราะรักเขาหรือแต่งเพราะหนีใจตัวเองกันแน่
ฮัลโหล
ช่างเข้ามาติดตั้งผ้าม่านที่ห้องคุณหนูลีลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า
แต่อะไร
คือ
ทำไมคุณน้าทำอย่างนี้ครับ
น้าจะไม่ยอมให้นางเด็กนั่นเข้ามาอยู่บ้านนี้เด็ดขาด
โถ่เว้ย
นิโคลาย วันนี้คุณหายไปไหนมาทั้งวัน ฉันถามเจ้านายคุณเขาบอกว่าคุณลากิจหนึ่งวัน แล้ว คุณนัดให้ฉันมาเจอที่นี่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
รัฐบาลผมอยากให้ผมกลับไปทำงานให้ ถ้าผมตกลง ผมต้องกลับไปที่มอสโก แล้วคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีก
อะไรนะ อ้าวแล้ว แล้วแล้วงานคุณที่นี่ล่ะนิโคลาย คุณบอกว่าคุณมีความฝันที่อยากจะทำงานที่ ยู เอ็น ไม่ใช่หรอ
แต่การที่ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติ มันเป็นเกียรติยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะวายูน แต่ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกับคุณ เพราะคุณคือคู่หมั้นของผม
ฉัน คงต้องกลับไปถามคุณอาดูก่อน
ผมไปถามมาแล้ว ท่านบอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจไปมอสโกกับผม ท่านคุณปริง และลีลาก็ยินดีไปด้วย ตอนนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละวายูน แหวน
แหวน เออ แหวน
คุณคงไม่รู้ตัวว่าคุณไม่ได้ใส่มาหลายวันแล้ว คุณวางทิ้งไว้ที่อ่างล้างมือ ตอนที่ล้างตัวลีลาที่อพาร์ตเมนต์เมื่อก่อน
จริงเหรอนิโคลาย ค่อยโล่งอกหน่อยนี่ฉันกำลังพยายามนึกอยู่เลยนะว่า ไม่รู้ไปทำตกไว้ตรงไหนหรือว่าลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
คุณไม่ได้ทำหาย คุณไม่ใส่ใจมัน
นิโคลาย
ผมรู้ว่าคุณไม่เคยรักผม คุณยังรักพ่อของลีลาอยู่
ไม่จริง ฉันเกลียดเขา คุณก็รู้นี่ว่าฉันเกลียดเขาแค่ไหนอะ
คุณไม่เคยเกลียดเขา แต่คุณโกรธเขา โกรธที่เขาทิ้งคุณกับลีลาไป ยิ่งรักเขามากคุณก็โกรธมาก แต่ตอนนี้ เขาสำนึกในความผิดของตัวเองแล้ว แล้วสักวัน ความโกรธของคุณจะคลายลง
แต่ฉันจะแต่งงานกับคุณนิโคลาย ฉันจะแต่งงานกับคุณ
วายูน ถ้าเราแต่งงานกัน ผมไม่ต้องการแค่ตัวคุณ ผมต้องการหัวใจของคุณ แต่ในเมื่อหัวใจของคุณ ไม่เคยเป็นของผม มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราแต่งงานกัน
นิโคลาย คุณอย่าอย่าทิ้งฉันไปนะนิโคลาย อยู่กับฉันนะนิโคลายฉันขอร้อง ฉันสัญญานิโคลาย ฉันจะพยายามรักคุณให้ได้ ฉันสัญญาจริงๆนะนิโคลายอยู่กับฉันนะนิโคลายฉันสัญญาจริงๆนะ
รู้ว่าเธอไม่อาจลืมเขา ออกจากหัวใจ
วายูน
นานเท่าใดไม่อาจจะลืมเลือน
ถ้าคนเราจะรักใครสักคน
สิทธิ์ที่ฉันได้รับเป็นแค่เพียงเพื
มันไม่ต้องใช้คำว่าพยายามหรอก
่อน ตัวฉันจึงเหมือนเงาที่คอยรักเธอ
วายูนจำไว้นะ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน แต่หัวใจรักของผม จะอยู่ที่คุณเสมอ
ขอได้ไหมขอให้ได้อยู่ใกล้เธอ เหมือนวันที่แรกเจอ คอยดูแลและห่วงใย ไม่มีเหตุผล ของคนที่รักทั้งใจ จะเป็นเงารักเรื่อยไป เจ็บอย่างไร ฉันคนนี้ยังคงรักเธอ จะเจ็บอย่างไร ฉันคนนี้ยังคงรักเธอ เจ็บอย่างไร ฉันคนนี้ยังคงรักเธอ
คุณถือดอกไม้นี้เวลาเต้นรำด้วยนะ
ขอบคุณมากนะ คุณคงผิดหวังในตัวฉัน
ผมไม่เคยผิดหวังในตัวคุณเลย ถึงนาทีนี้ ผมก็ยังรักคุณอยู่ ผมไม่อยากให้คุณคิดว่าในโลกนี้มีแต่คุณและลูกคุณเท่านั้น ผมพร้อมที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ เป็นพ่อของลูกของคุณ
ฉันจะพยายามรักคุณให้ได้ ฉันสัญญาจริงๆนะนิโคลายอยู่กับฉันเถอะนะนิโคลายฉันสัญญาจริงๆ
ถ้าคนเราจะรักใครสักคน มันไม่ต้องใช้คำว่าพยายามหรอก
เกิดเรื่องอะไรวายูน ทำไมนิโคลาย ถึงเอาแหวนมั่นของเขามาฝากไว้ที่อา และมาถามเรื่องไปมอสโกมันเกิดอะไรขึ้น
นิโคลายเขาจะต้องไปทำงานที่มอสโกค่ะ แล้วเขาก็ขอให้วาตัดสินใจ แต่ว่าแต่ว่าไม่
ไม่อยากไป จากที่นี่ เพราะคุณราเมล อย่าโกหกอาต่อไปอีกเลยว่า อารู้ และนิโคลายก็รู้ ว่าวายังรักเขาอยู่ ถ้าแต่งงานกันไป ก็มีแต่จะพัง เอาแหวนนี่ไปคืนเขาเสีย เพราะมันไม่ใช่ของเรา